เคสดีไซน์เรียบหรูดูแล iPhone ของคุณต้องของ Torras
โอ้ยแบรนด์นี้มั่นใจเลยนะเนี่ย
สบายใจได้เลยนะครับ และตรงนี้ผม wrap มาแบบให้เห็น packaging เวลารับของไปด้วยนะครับ
โอ้
คือของแท้เนี่ยมันอยู่ที่ลิงก์ตรงนี้ที่เป็น Torras ร้านมอด้วยพี่
โหต้องดูร้านมอด้วยนะ
ใช่วันนี้เขาส่งมาให้เขาบอกว่าต้องมาลุ้นเอาว่าได้รุ่นไหน
อืม
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ได้ในไทยนะครับ
อืม
เพราะว่า
เฮ้ย
สุดยอดแล้วนะครับ ก็เป็นการขอบคุณ thank you นะครับ ในส่วนของ Torras วันนี้มาดูกันว่าเราได้ในส่วนของตัวเคสรุ่นไหนกันเพื่อนๆคือบอกเลยว่าประทับใจ
มาดูกัน
Torras มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเคสกันกระแทกที่ดี
อืม
วัสดุดีไซน์ก็ดี
อืม
และนี่คือ packaging ของเขา
มาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นไหนฮัจจามาเร็ว คือในไทยยังไม่มีวางจำหน่ายครับ
ได้รุ่นใหม่อีกแล้วเหรอพี่โดม
รุ่นใหม่ในไทยยังไม่มีวางจำหน่ายแน่นอนครับ
เฮ้ยจริงดิ
เป็นโซนยุโรป จริงๆของ Torras เขาดังในโซนของยุโรปอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วในโซนเอเชียเนี่ยคือยังไม่มี
แสดงว่าเขาส่งมาให้พี่โดมเป็นคนแรกในไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม เพื่อมาแบบว่าให้เพื่อนๆ
โอ้
เอฟ ซี นะครับ สนใจกันไหม นี่คือ โอ้โห มีป้ายมีอะไรมาให้ด้วยนี่นะครับ
โหมันเป็นโมเดลไหนเนี่ยพี่โดม
มาดูกันนะฮะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับปึ๊บ สีดำก็ให้
โอ้โห้
โอ นี่ครับ
โอ้ยมันแลดูพรีเมียมมากเลยนะพี่โดม
สวยพี่ โอ้วัสดุของเขาดีมากเลย
เฮ้ยมันเป็นยังไงครับพี่โดม
คือ Torras เวลาเขาดีไซน์นะครับ เขาจะดีไซน์ในส่วนของวัสดุหรือในส่วนของสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โอ้ยสุดๆอ่ะ
จับแบบถนัดมือนะพี่สวยมากสวยมากๆเลย
โอ้ยพี่พี่พี่ขอจับหน่อยได้ไหม
อ่ะพี่จับดู ดูเลย
โอ้ยสัมผัสมันดีมากอ่ะ
โอ้ อ่ะสัมผัสดีนะครับ แล้วสีคือแบบนี่มีตัดแลบขอบมาให้ด้วย
โอ้แลดูแบบพรีเมียมจริงนะเนี่ยวัสดุเขา
ใช่แล้วตอนแกะเนี่ยต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวนี้มีของปลอมระบาด
อ๋อตอนแกะกล่องนี้ยังถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
อืมอันตราย อันตราย อันตรายนะครับนะ ต้องเช็คดีๆนะครับนะ
อืม
ที่สำคัญคือเช็คจากพี่โดมิเขาเนี่ยลิงก์นี้นะครับ
<laughs> พี่โดมนี่ชัวร์สุดแล้ว
นะ เช็คมาให้แล้วนะครับ ผมคุยกับแบรนด์คุยกับร้านค้ามาให้เลย
อืม
แล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วย
โอ้แค่คลิปนี้ออกไปเขาก็เชื่อใจพี่โดมแล้วแหละ
<laughs> นี่นะครับ เป็นกำมะหยี่อ๋อกำมะหยี่สีดำพี่
โอ้ยก่อนหน้านี้ไม่ใช่สีนี้นี่
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่สีนี้เลย
โอ
กำมะหยี่สีดำครั้บกำมะหยี่สีดำแล้วตรงนี้แบบว่าเป็นเหมือนแบบซิลิโคนใช่ป่ะ นี่มันยืดหยุ่นได้
อืม
มีในส่วนของ
camera control
ปุ่ม Camera Control
โอ้
อืม ก็สวยอยู่ ลองใส่ดูสิ ส้มดำ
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 คือสิ่งที่เราคอยส้มดำ
ไม่ใช่ส้มตำนะ
ไม่ใช่ ใส่แล้วพี่มาก
<laughs> โอ้ยทำไมต้องเข็ดฟันเนี่ย
มันสวยพี่แล้วทำไมเวลาสวยมันต้องเข็ดฟันน่ะ
เอ้ย <laughs>
ยังไงฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอส่องหน่อย
ดุดันไหมฮะ
โอ้ยมันพรีเมียมอ่ะพี่โดม
โดนอกโดนใจไหมครับ
โอ้ยมันใช่เลยอ่ะ
คือลุคนี้นี่บอกเลยว่าเป็นลุคของแบบว่าเรียบหรู คนทำงานใส่ทรงใส่สูทนี่เท่เลย
โอ้ยมันเท่มากอ่ะพี่โดม
ผู้หญิงเท่มาก สวัสดีครับผม เป็นไงฮะ
จะคุยกับใครล่ะ
คุยกับใครไม่รู้ครับจะโชว์เคสครับผม
<chuckles> อ๋อ
โอเคนะ แล้วก็มีในส่วนของ stand ของเขาด้วยนะครับ
อืม
Design by Torras นะครับลิขสิทธิ์แท้เขาได้รางวัลมาเพียบเลย
อืม โอ้ยสบายใจเลยนี้
แล้วก็ stand มันวางได้นะ ไม่ต้องไปพิงกับอะไร
สวยเลย
แล้วก็อย่างนี้ได้
สุด
แล้วก็แปะวงแหวน MagSafe อยู่ไหนเอ่ย MagSafe ของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะแปะชาร์จได้อย่างดี เพราะว่าเป็นแม่เหล็กในส่วนของ สิบห้า เอ็น นะครับ มันดูดแรงนั่นแหละ ชาร์จแบบนี้ โอ้โหแล้วสวยจัด
ๆโอ้โหได้ power bank ดีๆนี่
เห็นอีกแล้ว แล้วปุ่มแลบแบบแบบขอบขอบทองทองเขาสวยมาก
พรีเมียมมาก อืม
มีคนจะถามว่าตัวเขาตรงเนี้ยมันยกนูนครอบเป็นกล้องไหม ผมติดฟิล์มมาด้วย
อืม
ติดฟิล์มมาให้ดูเพื่อว่ามันไม่พ้นนะครับ ในส่วนของเคสเนี่ยดีไซน์มาให้อย่างดีเลย
โอ้แสดงว่ารอดนะครับติดฟิล์มมาแล้ว
รอดนะครับสบายนะครับ Camera Control ก็ดีนะครับ อ่ะ
อืม
โอเคนะ ตัวนี้รุ่นอะไรพี่
ถ้าอยากรู้ต้องทำไงอะฮะ
ต้องดูตรงนี้ครับว่ามีลิงก์ไหมครับ
เฮ้ยต้องจัดไป
บอกแล้วว่าในไทยยังไม่มีนะครับ
คนแรกของ
ของเอเชียของประเทศไทยเขาว่าอย่างนั้นนะ
เออ
เขาว่าอย่างนั้น ขอบคุณ Torras ด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ยอันนี้ต้องขอบคุณเขาจริง
ขอบคุณมากๆครับผม สวยจัดเลยนะครับ เพื่อเป็นการแบบขอบคุณขอบคุณมาก
ๆขอบคุณที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราใช้
อ่ะ